สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์
ครับ แต่ผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตนะครับหรืออาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตนะครับ ตอนนี้อยู่ที่วัดโล่สุทธาวาสนะครับ ในวันนี้นี่ก็คือ อยู่ที่ร้านกาแฟของทางวัดนะครับชื่อ
ปล่อยวางคาเฟ่ครับ
ร้านกาแฟปล่อยวางนะครับคาเฟ่นะครับ
หรือว่าวางคาเฟ่ครับผม
อ่า อันนี้เป็นร้านกาแฟของวัดโดยตรงนะครับ รายได้คือเข้าวัดนะครับก็คือเป็นการบริการผู้ที่มา มาไหว้มาอะไรนะครับชิวๆนะครับทีนี้ถ้าท่านใดผ่านไปผ่านมาอยากจะทานกาแฟ มีเมนูสารพัดก็แวะเข้ามาได้วัดโล่สุทธาวาสนะครับอยู่ที่ไหนนะครับ
อยู่ที่ตัว อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองเลยครับผม
ครับ หาไม่ยากนะครับก็มาไหว้พระสมเด็จพุทธาจารย์โต กุมารเทพ พระ
หลวงพ่อสำเร็จ
หลวงพ่อสำเร็จนะครับทีนี้ เทปนี้เราจะมาคุยเรื่องประวัติวัดว่ามีเรามีความเชื่อต้องบอกก่อนว่ามีความเชื่อนะครับสันนิษฐานว่า ยายโร่ผู้สร้างวัดนี้เคย
พระพระเพื่อนต้น
อะไรนะครับ
เป็นพระเพื่อนต้น
พระเพื่อนต้น
เอ่อกับพระสหายนะครับหรือว่าเวลาที่ท่านเสด็จประพาสนะครับก็มี เคยมีนะครับเคยมี สำเขาเรียกว่าเครื่องสำรับสำหรับรับเสด็จ เสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าครับผม
รับเสด็จ นะเพราะว่าถ้าดูแนวโน้มเส้นทางเราก็คือแม่น้ำนี้ เคยเป็นทางผ่านใช่ไหมครับ
ครับผม
เป็นทางผ่านขึ้นเหนือนะครับ
เป็นทางผ่านขึ้นเหนือครับผม
ครับ ก็แสดงว่าสันนิษฐานว่า น่าจะเคยรับต้อนรับเสด็จของ
เสด็จพ่อรัชกาลที่ห้าครับ
อ่าพระเสด็จพ่อรัชกาลที่ห้านะครับก็เพราะว่าเคยเห็นคุณพรเคยเห็นเครื่องรับคุกชุดนี้ไหม
ครับ
เคยเห็นนะครับแต่ปัจจุบันมันไปไหนแล้วครับ
ก็ กระจัดกระจายหายกันบ้างไปบ้างอะไรบ้างครับผม
ครับแต่ที่เราต้องมาพูดไว้เนี่ยเพื่อเป็นมรดกของทางวัดนะครับเพราะว่าไม่มีแล้วหาไม่เจอแล้วนะครับมันโดนขโมยออกไปจากวัดนะครับเพราะว่าถ้าไม่พูดทิ้งไว้หลักฐานเดี๋ยวหน่อยรุ่นรุ่นหลานหรือรุ่นอะไรต่อต่อไป ก็จะลืมลืมข้อมูลพวกนี้นะครับอันนี้ถือว่า เป็นของดีที่วัดนะครับยายโล่มาสร้างเอาวัดไว้แล้วเป็นเศรษฐีมีที่ดินเยอะนะครับก็ได้หล่อสมเด็จพุทธาจารย์โตไว้นะครับ เล่าละเอียดของวัดให้ให้ฟังนิดนึงครับ
หล่อองค์รูปหล่อไว้นะครั้นที่ สร้างวัดเสร็จแล้วครับฉลองก็ได้ขออนุญาต หลวงปู่โตหรือว่าสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับหล่อเป็นปางจับยามสามตาหรือว่าปางพยากรณ์บางท่านบางท่านก็เรียกปางหมอดูครับอาจารย์
ปางหมอดูใช่ แล้วของดีที่วัดมีอะไรอีกครับ
ก็รูปหล่อสมเด็จนะฮะหนึ่งเดียวในประเทศไทยครับหรือหนึ่งเดียวในโลกนะครับผมแล้วก็กุมารเทพฤทธิ์ครับรูปหล่อกุมารเทพฤทธิ์ซึ่งเป็น รูปหล่อโลหะสำริดที่งดงามและทรงเครื่องเต็มนะฮะไม่เห็นที่ใดในประเทศไทยเช่นกันมีหนึ่งเดียวในประเทศไทยเช่นกันครับอาจารย์
สวยงามมากนะครับอายุเป็นร้อยกว่าปี
ครับ
แล้วการสร้างนี่วิจิตรมากนะครับต้อง
น่า น่าจะช่างหลวงครับผมมั่นใจเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
มีความ อืม ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมครับตอนตอนที่ที่ที่ ที่เราไหว้กันปกติก็ดูรูปหล่อกุมารเทพก็ไม่ได้คิดว่าอะไรก็นึกว่ากุมารธรรมดาใช่ไหมครับแต่วันหนึ่งคุณพรไปเห็นเข้า
ครับ ครับ เห็นรูปโดยบังเอิญนะที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะโรงงานเบญจรงค์ เอ๊ะทำไมละไม้คล้ายคลึงกับ
อืม
กุมารวัดเราจังรูปหล่อ ก็เลยมาเทียบหารูปมาเทียบ
อืม อืม
ขอเข้ามาดีกว่าฮะจะคำว่าขอขอโถเบญจรงค์เข้ามา
อืม
โหกระขนลุกเลยครับ ว่าเหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
โถนี่อยู่ในในวิหารตะกี้ใช่ไหม
ใช่ครับโถยังยังอยู่ในวิหารครับที่เอามาจากจังหวัดสุพรรณบุรีร้านเบญจรงค์
ครับเดี๋ยวอาจารย์ขึ้นแทรกให้ดูนะครับตอนท้ายนะครับก็ก็ดูแล้วรูปเหมือนกับ พระราชโอรส
พระ ราชโอรส สถิต ในพิธีโศกันหรือว่าพิธีสำคัญต่างๆนะครับ
การทรงเครื่อง คือเป็นเหมือนกับมีสายสะพายสายสนองวานด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็มีการทรงเครื่องเหมือนกษัตริย์เลยนะครับ ก็ ถ้าใครดูเทปนี้อยากจะดูองค์จริง ก็เชิญชวนให้มากันนะครับที่วัดโล่ห์สุทธาวาสจังหวัดอ่างทองนะครับอยู่ในอำเภอเมืองอ่างทอง
ไม่ไกลครับไม่ไกล
ไม่ไกลใช่
เดินทางสะดวกครับ
ถ้าสมมุติคุณจะผ่านขึ้นเหนือจากกรุงเทพล่องมาแวะเข้ามาจากถนนสายเอเชียนี่กี่โลครับ
สี่กิโลครับ
สี่กิโลเท่านั้นไปกลับแปดกิโลออกไปทางเดิมนะครับใช้เวลามาเที่ยวสักครึ่งชั่วโมงแวะมาเที่ยวก่อนมาทานกาแฟของทางวัดนะครับเมื่อชิลๆนะครับและด้วยสำคัญตอนนี้ที่วัดต้องการสร้างอะไรอยู่นะครับ
ครับ สร้างวิหารทานหรือกุฏิสงฆ์ครับหรือว่าอาคารอเนกประสงค์ห้าชั้นครับผม
ยังขาดปัจจัยอยู่เยอะนะครับตอนนี้สร้างอยู่ถึงชั้นที่อะไหรอยู่ครับ
ชั้นที่สามแล้วครับ
ชั้นที่สามนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านมาร่วมบริจาคกันนะครับการสร้างกุฏิสงฆ์หรือแม้แต่โบสถ์พวกนี้ก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่มากเลยนะครับอันนี้สร้างแล้วได้ใช้จริงๆนะครับแล้วแล้วมากกว่าการกุฏิสงฆ์อีกก็สถานที่ปฏิบัติธรรมเพราะเพราะหลวงพ่อบอกสร้างหลายชั้นเพื่อเพื่อเพื่อรองรับการการใช้ธุระ
หลายชั้นครับ
ธุระในการ
ธุรกรรม กิจกรรมสงฆ์ต่างๆประชุมสงฆ์นะครับเป็นที่เรียนที่ศึกษาของพระภิกษุสงฆ์สามเณรครับผม
ทางสงฆ์ต่างๆใช่ ปกติวัดนี้เป็นที่เรียนบาลีอยู่แล้วใช่ไหมครับ
เคยเคยฮะแต่ตอนหลัง งานศพงานศพเราเยอะนะครับเนื่องจากหลวงพ่อไพฑูรย์หรือว่าเทพเจ้าแห่งความเมตตานี่ก็จะคนศพ คนละแวกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนจนคนยากไร้นะครับ ที่นี่จะฟรีทุกอย่างเลยครับโลงศพฟรีรถรับส่งศพฟรี แล้วก็สวดฟรีเลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง
สวดฟรีด้วยเหรอ
ครับผม
โอ
ไม่เสียเงินแม้แต่บาทเดียวนะครับคนยากคนจน
้ ค่าน้ำค่าไฟก็ไม่ต้องเสีย
คนยากคนจนคนยาก้ไร้ครับทุกมานะครับท่านจะไม่ทุกข์กลับไปครับ
โอ อย่างนี้ถ้าเกิดคนจะมาร่วมบุญทางทางด้าน ศพไร้ญาติอย่างนี้มีกองทุนต่างหากไหมครับ
ครับมีกองทุนครับจะมีกองทุนศพคนยากไร้หรือว่ายากจนนะฮะมีมีให้ทำบุญบาทครึ่งบาทได้เลยครับร่วมกันครับ
อืม
อานิสงส์บุญใหญ่เช่นกันครับผม
แต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าทางผู้ชมต้องการร่วมสร้างกุฏิสงฆ์ หมายเลขบัญชีอะไรครับ
ครับหมายเลขบัญชีครับธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับชื่อบัญชีวัดโล่สุทธาวาสครับเลขที่บัญชี สอง เก้า สาม ขีดหนึ่ง ขีดหนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ขีดศูนย์ครับผม
ทำเท่าไหร่ก็ได้ใช่ไหมครับ
เท่าไหร่ก็ได้ครับ
อืม คือ การสละบุญทรัพย์ทุนทรัพย์ในการสร้างบุญนะครับไม่จำเป็นต้องทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะครับไม่ต้องไปเรี่ยไรแบบไปจนแบบต้องไปรีดลูกบอกว่าลูกคนนั้นเท่านั้นลูกคนนี้เท่านี้บางทีเขาลำบากอยู่ก็ไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นนะครับ
ครับ
บุญเราทำตามศรัทธาที่เราไหวนะครับได้อานิสงส์เหมือนกันใช่ไหมครับอย่างอย่างที่ที่สร้างวัดโล่ตะกี้หลวงพ่อจะมีคำสัพยอกกันสมัยคำโบราณเนี่ยที่ยายยายโล่ที่สมเด็จโตท่านสัพยอกไว้ว่า
ครับ
เรื่องถึงบุญในการสร้างวัดใช่ไหมครับ
ครับ
เล่าเล่าให้ฟังอีกทีครับ
ก็สัพยอก็คือ เหมือนกับหยอกล้อยาโร่นะฮะยาโร่ในงานงานเทศนะครับก็คือว่า แกเนี่ยได้สี่ส่วนนะแกได้แค่ส่วนเดียว อารมณ์นั้นนะฮะแล้วก็ที่เหลือคือค่าทาสบริวารนะได้ทั้งหมดจากสามส่วนที่เหลืออะไรอย่างเงี้ยก็คือยาโร่มีมีกำลังทรัพย์มีกำลังที่นะฮะแต่ ที่ทำจริงๆก็คือค่าทาสบริวารสมัยก่อนยังมีทาสอยู่นะครับรุ่นยาโร่ยังมีทาสอยู่
ยุครัชกาลที่ห้า
ใช้ช้าง รุ่นรุ่นนั้นใช้ช้างทำนานะฮะใช้ช้างทำนาความรวยของยาโร่นะใช้ช้างทำนานะฮะ
ฮะ
ไม่ธรรมดานะครับ
<laughs> ไม่ได้ใช้ควายทำนาใช้ช้างทำนา
ครับใช้ช้างทำทำนาครับ
เพิ่งจะได้ยินครั้งแรกใน เนี่ยตั้งแต่ผมไม่เคยได้ยินเลยมีแต่มีแต่มีแต่ควายมีแต่วัว
ครับ
อันนี้เป็นช้างทำนาโอ้โห ต้องต้องรวยมากอืมต้องรวย
ต้องรวยฮะ รวย
อืมไม่แปลกเลยที่ที่ ที่รัชกาลที่ห้าจะผ่านมาเนาะ
ครับ
ก็ได้ต้อนรับ
รับเสด็จ
รับเสด็จอืม
ไม่ว่าท่านจะประพาสต้นที่ไหน ขึ้นเหนือก็น่าจะต้องจุดเนี้ยนะฮะเรือนเรือนแพยาโร่เนี่ยอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่
ต้องแวะ
ใช่ครับยาโร่ได้รับเสด็จ
อย่างนี้ก็น่าจะมีเป็นไปได้ไหมครับว่ายาโร่ แฟนของยาโร่ สามีท่านน่าจะรับราชการหรือเปล่า
ประวัติไม่ชัดเจนนะฮะก็เลยไม่อยากจะบอกนะฮะอาจารย์นะฮะเดี๋ยวจะคลาดเคลื่อนครับผม
อืม ครับครับ ก็โอเคเนาะก็มีอะไรจะฝากไว้ครับท่านผู้ชมทิ้งท้ายว่าไหมครับ
ก็ว่างๆนะฮะท่านใดที่จะมา ทำบุญนะครับพาพาคุณพ่อมาพาคุณแม่มานะครับบุตรหลานนะครับมาเที่ยวกับ จังหวัดอ่างทองมีหลายๆวัดนะครับมา วันเดียวนะครบหลายๆวัดนะไม่เป็นพระใหญ่ที่สุดในประเทศไทย พระนอนยาวที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็แวะวัดโลกชาวาสนะครับหนึ่งเดียวคือรูปหล่อสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับปางจับยามสามตานะครับรูปหล่อกุมารเทพฤทธิ์นะครับกุมารที่มีทรงเครื่องนะครับองค์เต็มหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะครับแล้วก็ มากราบขอพรเปิดทรัพย์รับทรัพย์กับหลวงพ่อสำเร็จนะครับพระพุทธประธานพรสำเร็จครับผม
สำคัญเลยครับองค์นี้นะครับมีเทวดาชั้นพรหมรักษาอยู่นะครับแล้วที่สำคัญสมเด็จพุทธจารย์โตรูปหล่อปางสามตาเนี่ยสร้างสมัยที่สมเด็จโตยังอยู่นะครับอันนี้ถือว่าเป็นของเก่านะครับไม่ได้สร้างหล่อใหม่นะครับสมัยตั้งแต่แรกเลิกแรกเริ่มในการสร้างวัด ครับแล้วจริงๆเอ่อที่วัดนี้ จำได้ว่าหลวงพ่อท่านสร้างพระผง
ครับ
ที่เอามาจากผงเก่าของสมเด็จโตตรงในฐานท่านใช่ไหมครับ
ใต้ฐานครับใต้ฐาน
อืมครับก็
จะมีรุ่นเขื่อนรุ่นชินบัญชรแล้วก็ตามมาอีกหลายๆรุ่นครับผมท่านใดที่ชอบพระสมเด็จนะครับพิมพ์ย้อนยุคนะฮะก็
ก็มาได้ที่วัดนี้มีนะครับ
มาได้ครับ วัตถุมงคลนะครับ
ครับ
วัตถุมงคลนี้ทำให้จิตใจได้มีขวัญและกำลังใจนะครับ เป็นสิ่งที่เชื่อถือเชื่อถือกันมาตั้งแต่โบราณกาลนะฮะ
ครับจิตเวอร์คือเวลาเราร้อนอ่ะเราเข้าวัดจิตจะได้สงบนะครับผ่านไปผ่านมาก็มากราบสมเด็จโตมาให้เวลาในการสวดมนต์ทำพิธีให้ร่างกายจิตใจมันสงบนะครับจะได้ร่มเย็นนะครับแล้วมากระทำบุญด้วยแวะจากสายเอเชียมาแค่สี่กิโลคุณไปกลับใช้เวลาแปดกิโลบวกกับมามากราบพระไหว้พระอาจารย์ว่าไม่เกินยี่สิบนาทีคุณก็ เหลือเฟือแล้วครับนะ
และจะไม่ผิดหวังครับเพราะวัดนี้เป็นวัดพัฒนาตัวอย่างที่มีผลงานดีเด่นดีเด่นนะครับของจังหวัดอ่างทองนะครับ
ไม่ผิดหวัง เราลืมไปนี่เนี่ยอุโบสถเรียกว่าอะไรนะครับ
อุโบสถสวรรค์วิมานทองครับ
ต้องมาให้ได้นะครับสวยงามมาก
มาลอดได้ลอดอุโบสถสวรรค์วิมานทองมาตอนเรายังมีลมหายใจอยู่ครับ
ถูกต้องครับไม่มาเสียดายนะครับ
ครับผม
โอเคขอฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ